สวัสดีทุกคนวันนี้พี่จะมีเคล็ดลับความสวยมาบอกทุกคนนะเอ๋หลายคนทักนะว่าเอยพี่ตัมาทำอะไรมาดูดีขึ้นนะคะหน้าดูกระจ่างใสนี่เลยสำหรับใบหน้านะพวกฝ้ากระจุดดำดๆนะพี่ตั๊กจะใช้ตัวนี้เลยเอมี่ฮายาเอเซนเซรัมดูแลพวกฝ้าละจุดดำนี่แหลดูจางลงอันนั้นคือภายนอกนะแต่ว่าภายในสิเราต้องสวยจากภายในด้วยนะจ้ามาสู่ภายนอก พี่รักใช้ตัวนี้นี่เลยคู่กู่กันไปเลยลิลลินตัวนี้เนี่ยนะคะนางเอกเขาคือทำมาจากเปลือกสนเยอรมันมีงานวิจัยด้วยนะเปลือกสนเยอรมันเนี่ยมีวิตามินซีสูงกว่าวิตามินซีทัวไป่ถึง50ิเท่าไปเซิร์ชดูได้เลยพี่ตักทานทุกวันเลยวันละหนึ่งเม็ดนะคะสะดวกตอนไหนทานตอนนั้นนี่วันแล้วก็จัดซะเลยดีกว่าวันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทานเลยนะคะขอบคุณค่ะนี่1เม็ดค่ะจัดไปต้องมีติดกระเป๋า ขาดไม่ได้เลยนะคะนึกได้ก็ใส่ปากไปเลยเอาที่คุณสะดวกทานตงไหนก็ได้นะคะนี่คุณขา1กระปุกนะคะ390บาท2กระปุก750บาทแต่วันนี้พี่ตั๊กมาทั้งทีจัดเป็นพิเศษ3กระปุกค่ะ750บาทเท่านั้นถ้าได้ถึง3เดือนเพราะว่า1กระปุกมี30เมตรนะคะเรามาสวยจากภายในสู่ภายนอกกันนะจ๊ะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยจำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะคะ ลิลินหน้าคุณจะได้กระจ่างใสอันนี้เป็นแบบสรงแรงบวกเข้าไปเลยนะคะ